เคยตบมือ ขอให้ร่ำรวยเงินทองใช้เยอะครับผม ผมเริ่มตกหลุมรักร้านนี้เขาแล้วสิครับผม
ทำไมอ่ะเบียร์
เมื่อวานนี้ผมไปเล่นร้านหนึ่งมาครับผมจะบอกว่าผมไม่มีสมาธิในการร้องเพลงเลยครับผม
ทำไมฮะ
เดี๋ยวมีลูกค้ามาขอจับไม้จับมือ เดี๋ยวมีลูกค้าเอาดอกกุหลาบมาให้ไม่หยุดไม่หย่อนครับผมจะร้องเพลงแต่ละที ร้องไม่ได้ครับเพราะมีสมาธิที่สำคัญเดี๋ยวมีติ๊บมาให้เดี๋ยวมีเหล้ามาให้เดี๋ยวมีติ๊บมาให้เดี๋ยวมีเหล้ามาให้ ไม่เหมือนร้านนี้ครับผม
ทำไมฮะ
นั่งน่ารักกันนั่งนะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีป๋าสุดหล่อด้วยนะครับผม ไอผมก็มาร้องยกหัวไปยกหัวไป ป๋าก็นั่งมองเอ้ยอะไรของมันวะ <laughs> ป๋าอาจจะเข้าไม่ถึงวัยรุ่นแต่ผมเชื่อว่าป๋ายังวัยรุ่นอยู่ครับผมเพราะว่า
มึงเล่นโต๊ะ
ป๋า
VIP ด้วยนะ
เอาโต๊ะนั้นโต๊ะอีกทีโอ้ยโทษทีครับโทษที
มึงเล่นโต๊ะพี่กูเลยนะนั่นน่ะ
ผมมองผมนึกว่าโต๊ะไอซียู ไอ้พูดเล่นครับผมมันเป็นมุกนะครับผมก็เล่นครับครับผมมีเพลงช้าๆมาฝากทุกคนครับผมอาจจะเก่าไปสำหรับทุกคนอย่างที่พี่ตุ๊กครับอุ้ยครับผม
มีเหล้ามีเหล้าสาวส่งเหล้าให้สาวส่งเหล้าให้
เนี่ยร้านเนี้ย
ทำไมครับ
ค่อยๆกินค่อยๆไป
เอาให้กินครับ
แต่ร้านเมื่อวานเนี่ยโอ้โห
ทำไมฮะ
เดี๋ยวทั้งติ๊บทั้งอะไรมาไม่อยู่ไม่ยอมเลย ด้านซ้ายครับผมด้านซ้ายมีความสุขไหมฮะ ถ้าผมเปรียบเทียบตอนนี้นะครับผมฝั่งขวา
ใจเย็นก็ใจเย็นเบียร์ใจเย็นเบียร์ใจเย็นน้อง
จะเล่าไป
มึงใจเย็นมึงใจเย็นเย็น
ฝั่งขวามือผมนะครับผมเพราะผมเปรียบเทียบนะฮะ
ฮะ
นี่เลยโซนสยามสแควร์วัยรุ่นครับผม วัยรุ่นครับผม
มึงรู้ได้ไงว่าโซนนั้นวัยรุ่น
ดูเนี่ยดูหน้าเด็ดูหน้าเด็วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
โอ้โหแน่นอน
ไม่ใช่ เจ้าของร้านอยู่ด้วยเลยวัยรุ่น
เจ้าของร้านอยู่ฝั่งซ้าย
ด้านซ้ายครับผม
เจ้าของร้านอยู่ฝั่งซ้ายเบียร์มึงพลาดนะเบียร์มึงพลาดแล้ววันนี้มึงพลาดหนักมากเลยอ่ะ
เอาเหรอฮะ เอาโทษทีครับ ด้านขวาด้านขวาด้านขวา
ด้านขวาทำไมฮะ
เอาด้านซ้ายด้านซ้าย ผมเจอเหล้าใส่
เฮ้ยน้องโตข้างหน้าใส่อะไรให้มันกินบ้างฮะ
ด้านซ้ายนี่เปรียบเสมือนนี่เลยครับผม
ฮะ
เด็กสยาม
เป็นสยาม
โซนกรุงเทพครับผมแนวครับผมด้านขวานะฮะ
ฮะยังไงฮะ
บ้านบางแคครับผม
เดี๋ยวเบียร์ เบียร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบียร์เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ครับผม โอ้ยดูดิหัวงอกทั้งหัวเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 
จ่ายเงินกูได้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
สวัสดีครับ
คนที่มึงบอกหัวงอกนี่พี่กูเลยนะฮะ
โทษทีครับโทษทีครับนายโอ้น่ารัก
มึงพลาดตั้งแต่มึงเล่นโต๊ะพี่กบแล้วแหละ
ชื่นชอบเพลงไหนเป็นพิเศษนะครับผมเขียนใส่กระดาษพับใส่กระเป๋า และกลับไปโหลดฟังกันที่บ้านนะครับผม คุณเล่นครับของมาได้กันเลยนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยตังมาตังมา
ไหน
ขวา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 เฮ้ยขวาขวาขวา
โอ้กระดาษ
ขวากูบอกว่าขวาเนี่ยขวาเนี่ยขวามือขวามือ ขวามือโซนบางแคมึงเนี่ยมาได้เห็นไหมมึงว่าเขาโซนบางแค
โอ้ยมาอีกแล้ว
เออ
พี่เอก
ฮะ ครับ
เขาบอกมือกีตาร์
มือกีตาร์หรือมือเบส มือเบสใช่ไหมฮะไอ้แว่นใช่ไหม
เสียนะเนี่ย
เดี๋ยวไอ้แว่นใช่ไหมฮะแว่นมึงถอดสายแจ็คเดินไปรับพวงมาลัยเจ๊เขาเลยนี่ส่วนรวมเนี่ย
ตอนแรกพี่เอกครับประทานโทษนะฮะ
ครับครับผม
โอเค
เบียร์ เบียร์
ประทานโทษนะครับ
ที่นี่บิ๊กแอปเปิลร้านกู ที่นี่ร้านรัสเซียนรูเล็ตฮะ
โอเคครับ
ที่นี่รัสเซียนรูเล็ตเล่นอยู่ฮะ
ตอนแรกพี่คนเนี้ยผมยืนตรงเนี้ยตอนแรกเขาให้ตีผมข้างล่างนะ ตอนผมโอ้ยดูไกลๆแล้วก็จะไม่สวย
ยังไงฮะ
พอเข้าไปดูใกล้ๆ
เข้ามาใกล้ๆเป็นไงฮะ
แม่งโคตรเหมือนไกลๆเลย เจ๊ผมล้อเล่นนะเจ๊มันเป็นแค่การแสดงนะครับ
กูเห็นเจ๊เขามีหลายพวงมากเลยเมื่อกี้ผมได้แค่พวงเดียว
ขอบ คุณมากครับสำหรับทิปนะครับผม สัญญาเมื่อกี้มีเขียนมาด้วยอีกใบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ว่า
เอาให้มือคีย์บอร์ด
โอเค ไม่เป็นไรกูเหมารวมอยู่แล้ว
เผื่อวันตายไม่ได้ไปเผา
พี่ตายฮะ หา backup ให้มันด่วนนะให้พวกเราลง ไม่ต้องเล่นให้แม่งแล้ว
มีเพลงช้าๆครับผมมาฝากอีกครับผมมาช่วยทุกคนร้องเพลงนี้ได้จับเพลงนี้ได้อย่าเอาเพลงนี้สื่อสารข้อความดี